วันหนึ่งก็ประมาณ 100 เส้นค่ะ ขายประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็หมดแล้วค่ะ ปลาเส้นเยาวราช ทอดแล้วมันจะเป็นเส้น สีเหลืองนะคะ ขายนานแล้วค่ะ ประมาณ 10 ปีค่ะ ขายปลาเส้นอย่างเดียวค่ะ ปลาเส้นเยาวราช อันนี้เขาไม่ใส่แป้งนะคะผสมแป้งนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ ที่อื่นอาจจะใส่แป้งเยอะเนาะ แต่ว่าของเยาวราชเราไม่ใส่แป้งมากค่ะ ทอดมาจะสีสวยค่ะ ทอดแล้วก็จะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ สีอ่อนๆค่ะ เส้นแบนเส้นกลม รสชาติไม่ต่างค่ะ แล้วแต่คนชอบค่ะ เส้นแบนมันจะหนากว่าค่ะ มันจะแน่นกว่าไม่แข็งค่ะ มันจะออกนุ่มๆค่ะ น้ำจิ้มอร่อยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะสามรสค่ะ มีหวานเค็มนิดหน่อย เปรี้ยวนิดๆค่ะ สูตรทำเองค่ะ